กระถินโรคไตทานได้หรือไม่ วันนี้รินมีคำตอบมาฝากกันค่ะ กระถินเป็นผักพื้นบ้านที่เรามักเห็นอยู่ตามริมรั้วบ้านเรือนในป่าหรือข้างถนนหนทางกันบ่อยๆนะคะ นิยมนำยอดอ่อน ฝักอ่อน หรือว่าเมล็ดกระถินนะคะ มาเป็นผักและเครื่องเคียงคู่กับการรับประทานอาหารต่างๆกระถิน หนึ่งร้อย กรัมนะคะ จะมีโพแทสเซียมสูงถึง สามร้อยแปดสิบสาม มิลลิกรัมเลยค่ะ และมีสารพิวรีนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม จัดว่าเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูงค่ะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตที่มีโรคเกาต์ร่วมด้วย ไม่แนะนำให้ทานกระถินจะดีกว่านะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะ หนึ่งถึงสาม ที่มีค่าโพแทสเซียมยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ และไม่มีโรคเกาต์ ถ้าอยากทานกระถินสามารถพอทานได้บ้างค่ะ แต่ไม่บ่อยนะคะ สองอาทิตย์ครั้ง เดือนละครั้งพอได้ค่ะ แต่สำหรับผู้ป่วยโรคไตระยะสี่ระยะห้า ไม่แนะนำให้ทานกระถินจะดีและปลอดภัยกว่านะคะ เมื่อไตเราเสื่อมแล้วจะไม่สามารถขับโพแทสเซียมออกได้หมด ค่าปกติควบคุมอยู่ที่ สามจุดหก ถึง ห้าจุดสอง มิลลิโมลต่อลิตร ถ้าค่าโพแทสเซียมสูงจะส่งผลต่อหัวใจ อาจทำให้หัวใจเต้นเร็ว หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือถ้าร้ายแรงกว่านั้นอาจทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้เลยนะคะกระถินก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยเสริมสร้างและบำรุงกระดูก อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ช่วยบำรุงและรักษาสายตา มีใยอาหารช่วยในการขับถ่าย ป้องกันท้องผูก แก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ผักมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แต่เมื่อไตเราเสื่อมแล้วในการที่เราจะเลือกทานผัก เราก็ต้องศึกษาข้อมูลกันสักนิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะ รินมีผักที่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้มาแนะนำกันนะคะ ทุกท่านสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้รินขอฝากความรู้ดีๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆ ได้เลยค่ะ